เพื่อนๆสังเกตไหมครับ ช่วงนี้นะครับเวลาตลาดหุ้นบ้านเราเนี่ยปรับตัวลงแรงๆ ลงลึกๆนะครับ ร้องกันโอดโอยกันทั้งตลาดนะครับ บริษัทจดทะเบียนมักจะทำกันอยู่หนึ่งเรื่องนะครับ ก็คือเรื่องของการประกาศซื้อหุ้นคืนนะครับ หรือที่ภาษาอังกฤษเขาเรียกกันว่าการทำ Treasury Stock วันนี้นะครับรายการ Stock iO จะมาเล่าให้ฟังถึงกระบวนการการซื้อหุ้นคืนนะครับ ว่าเขาทำกันยังไงนะครับ โยกซ้ายโยกขวายังไง มีกี่ประเภท และแต่ละประเภทเนี่ยมันแตกต่างกันยังไง ซึ่งแม้ว่านะครับตลาดหลักทรัพย์ก็จะอนุญาตให้บริษัทจดทะเบียนน่ะสามารถทำการซื้อหุ้นคืนได้อย่างอิสระนะครับ แต่จริงๆแล้วนะครับในเหลี่ยมมุมของการลงทุนนะครับ บางบริษัทน่ะก็ไม่อยู่ในจังหวะหรือสถานการณ์ที่ควรจะทำการซื้อหุ้นคืนนะครับ ในขณะที่บางบริษัทก็พอที่จะกล้อมแกล้มทำได้นะครับ เดี๋ยวเรามาคุยกันว่าบริษัทแบบไหนควรทำบริษัทแบบไหนไม่ควรทำครับ และเรานะครับในฐานะที่เป็นนักลงทุนรายย่อยนะครับ สุดท้ายแล้วนะครับเรานะครับได้ประโยชน์หรือว่าเสียประโยชน์กันแน่จากกระบวนการซื้อหุ้นคืนนะครับ และเพื่อนๆรู้ไหมครับว่ามุมมองของผู้บริหารนะครับต่อการเอาเงินของบริษัท เอาเงินของผู้ถือหุ้นนี่แหละฮะไปทำการซื้อหุ้นคืนนะฮะมุมมองแบบนี้นะครับมันก็ช่วยให้เราตัดสินใจได้ง่ายขึ้นว่าเราเนี่ยควรจะลงทุนยาวๆไปกับบริษัทแบบนี้หรือเปล่าด้วยนะครับและนี่คือนะครับทั้งหมดของรายการ Stock iO ในวันนี้นะครับกับเหลี่ยมมุมมองทุกมุมของการซื้อหุ้นคืนครับ เอาละครับเรามาเริ่มกันง่ายๆก่อนนะครับ คอนเซปต์แรกที่อยากจะปูพื้นก่อนก็คือว่านะครับไม่ว่าเพื่อนๆนะครับจะทำมาหากินอะไรก็ตามทำธุรกิจอะไรก็ตามนะครับการที่เราจะทำธุรกิจได้นะสิ่งที่เราจะต้องมีก็คือเรื่องของสินทรัพย์นะครับคือคุณจะต้องมีโรงงาน คุณจะต้องมีหม้อไหกะละมังหม้อรถเข็น เพื่อเอาสินทรัพย์เหล่านี้ไปทำมาหากินนะครับแต่ว่าอย่างไรก็ดีนะครับเวลาเพื่อนๆทำธุรกิจใช่ไหมคือบางคนน่ะอาจจะไม่ได้ว่าเกิดมาเป็นกองเงินกองทองนึกออกไหมคุณก็อาจจะมีทุนอยู่ก้อนหนึ่งนะครับจากการเก็บหอมรอมริบของคุณคุณอาจจะมีสักร้อยบาทนะครับแต่ว่า คุณต้องการมีสินทรัพย์ที่เอาไปทำมาหากินน่ะสมมุติว่าสามร้อยบาทมูลค่านะเพราะงั้นแปลว่าอะไรครับคุณเงินไม่พอไงเพราะฉะนั้นคุณก็ต้องมีการกู้หนี้ยืมสินนะครับก็อาจจะไปกู้มาสักสองร้อยบาทนะครับมันก็เลยกลายเป็นสมการทางบัญชีของการทำธุรกิจใดๆก็ตามนะครับก็คือว่าสินทรัพย์นะครับสามร้อยเท่ากับหนี้สินบวกทุนอ่าเห็นไหมการที่จะมีสินทรัพย์อะไรก็ตามเนี่ยบางทีคุณก็ต้องมีการกู้มาด้วยรวมกับทุนของคุณที่คุณมีนะครับแล้วเอาจับมัดรวมกันเพื่อเอาไปซื้อสินทรัพย์และเอาสินทรัพย์เหล่านี้ไปทำมาหากินนะครับ เอาละครับคราวนี้เพื่อนๆนะครับเริ่มจะเข้าใจคอนเซปต์เบื้องต้นแล้วนะครับของสมการทางบัญชีนะครับสินทรัพย์นะครับเท่ากับหนี้สินบวกกับทุนนะครับคราวนี้ผมย้อนไปนิดนึงนะครับคำว่าสินทรัพย์นะครับมันมีอยู่หลายประเภทนะครับตัวอย่างเช่นนะครับสินทรัพย์ที่ใช้ในการดำเนินงานในการเอาไปสร้างรายได้ต่างๆก็อาจจะเป็นพวกโรงงานนะครับอาจจะเป็นพวกรถเครื่องจักรอะไรต่างๆอันนี้เขาเรียกว่า สินทรัพย์ไม่หมุนเวียนนะครับก็คือว่าเป็นชิ้นๆอ่ะเปลี่ยนเป็นเงินสดใช้เวลายากหน่อยนะครับสินทรัพย์อีกประเภทหนึ่งนะครับเขาเรียกว่าสินทรัพย์หมุนเวียนนะครับคำว่าสินทรัพย์หมุนเวียนหมายความว่ามันเป็นสินทรัพย์ที่สามารถแปลงเป็นเงินสดได้อย่างรวดเร็วนะครับเช่นลูกหนี้เป็นต้นครับเช่นลูกหนี้นะครับเช่นตัวของเงินสดอันเนี้ยอันนี้ก็คือเป็นเงินสดอยู่แล้วนึกออกไหมคือลูกหนี้พอเราให้เครดิตเขาสามสิบวันไปเก็บเงินนะครับจากลูกหนี้ก็เปลี่ยนเป็นเงินสดนะครับเพราะฉะนั้นสินทรัพย์มีสองประเภทนะครับหนึ่งคือสินทรัพย์ไม่หมุนเวียนก็คือพวกที่มันเป็นชิ้นๆอันๆเครื่องจักรต่างๆนะครับอีกประเภทหนึ่งคือสินทรัพย์หมุนเวียนนะครับคือสินทรัพย์ที่สามารถเปลี่ยนเป็นเงินสดได้นะครับภายในเวลาหนึ่งปีนะฮะ คราวนี้นะครับเรามาเจาะกันต่อนะครับสมมุติว่านะครับฝั่งของสินทรัพย์เนี่ยนะผมแยกออกมาเป็นชิ้นนะปั๊บแอะเห็นไหมนะครับจากสินทรัพย์นะครับสมมุติว่านะครับมันมีทั้งสินทรัพย์หมุนเวียนและไม่หมุนเวียนนะครับแล้วปรากฏว่าก้อนนี้มันคือเงินสดนะครับเงินสดนะครับผมทำแยกออกมาเป็นเป็นก้อนเงินสดในขณะที่ฝั่งของทุนนะครับยังเป็นก้อนเท่าเดิมนะแต่ผมแยกเป็นสองชิ้นชิ้นหนึ่งคือเป็นชิ้นที่เขาเรียกว่าหุ้นทุนซื้อคืนนะครับเพราะฉะนั้นเพื่อนๆจะเห็นว่าตอนนี้นะสมการทางบัญชีของเรายังเป็นเหมือนเดิมนะสินทรัพย์เท่ากับหนี้สินบวกทุนเพียงแต่ว่าผมแบ่งก้อนสินทรัพย์ออกเป็นสองชิ้นชิ้นหนึ่งคือเป็นชิ้นเงินสดอีกชิ้นหนึ่งเป็นชิ้นสินทรัพย์นะครับส่วนของทุนผมแบ่งเป็นสองชิ้นเช่นกันชิ้นหนึ่งเป็นชิ้นที่เรียกว่าหุ้นทุนซื้อคืนอีกชิ้นหนึ่งคือเรียกว่าชิ้นของทุนนะครับ อันนี้มาไปกันต่อนะครับคราวนี้พอบริษัทจดทะเบียนนะครับก็เริ่มทำมาหากินไปเรื่อยๆนะครับธุรกิจก็เติบโตเติบใหญ่นะครับเรื่องของงบการเงินก็มีความแข็งแรงนะครับสภาพคล่องเงินสดก็เต็มบริษัทเลยนะครับแม้ว่าจะจ่ายปันผลไปแล้วก็ยังคงมีเงินสดเหลือเฟือนะครับอยู่กองอยู่ที่บริษัทนะครับซึ่งบริษัทส่วนใหญ่นะครับเวลามีเงินสดเหลือเฟือนะครับหลังจากจ่ายปันผลแล้วนะเพื่อความปลอดภัยนะเขาก็มักจะเอาเงินเหล่านี้นะครับไปลงทุนในที่ที่มีความเสี่ยงต่ำๆแม้ว่าจะได้ผลตอบแทนน้อยๆเช่นว่าเอาไปฝากธนาคารนะครับได้ดอกเบี้ยสักประมาณสักครึ่งเปอร์เซ็นต์ก็ยังเอาอะแต่ว่ามันก็ safe นะหรือเอาไปลงทุนในตราสารทางด้านการเงินนะครับที่มีความเสี่ยงต่ำๆแต่ได้ผลตอบแทนน้อยซึ่งก็เอาความ safe safe ไว้ก่อนนี่คือภาวะปกติของบริษัททั่วไปนะครับแต่คราวนี้นะครับพอบางจังหวะเนี่ยนะครับอย่างเช่นช่วงนี้นะฮะช่วงของโควิด สิบเก้า ที่มันบุกประเทศเรานะฮะคือบางบริษัทเองอ่ะก็ต้องยอมรับว่าก็ไม่ได้รับผลกระทบนะก็ยังคงทำมาหากินได้ตามปกติ เพียงแต่แบบว่าในภาวะของตลาดหุ้นเองเนี่ยเวลานักลงทุนเขากลัวไงเขาก็ไม่สนหรอกเขาก็ขายไว้ก่อนแหละเพื่อความปลอดภัยอยากจะถือเงินสดเพราะงั้นพอเขาขายหุ้นในบริษัทเราซึ่งในเชิงของธุรกิจเองเนี่ยเราไม่ได้รับความเสียหายอะไร นะครับเรายังคงทำมาหากินได้ปกติแต่นักลงทุนกลัวไงก็มีการขาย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 นะครับมันก็เลยทำให้ราคาหุ้นของเราเนี่ยปรับตัวลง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 ไปเรื่อยๆนะครับซึ่งผู้บริหารเองก็เป็นคนที่รู้ตัวบริษัทรู้รู้บริษัทที่สุดว่าบริษัทเราเป็นยังไงนะครับยอดขายเราเฮ้ยไม่เห็นได้รับผลกระทบเลยเราก็ยังขายดีนะแต่ราคาหุ้นเราลงเอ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 านะครับคือถ้าเกิดถ้าเกิดมันเกิดเหตุการณ์ในลักษณะเนี้ยนะครับผู้บริหารก็จะบอกว่าเฮ้ย ไอ้เงินสดที่เรา ฝากแบงก์ไว้เยอะเนี่ยที่ไปได้ดอกเบี้ยถูกๆอ่ะนะครับทำไมเราไม่เอาไปซื้อหุ้นตัวเองล่ะเพราะว่าเราอ่ะเรายังคงขายได้ปกติเลยยอดขายไม่ได้ตกเลยนะครับแต่ราคาหุ้นเราลงลงเป็นขี้เลยทำไมเราไม่เอาเงินที่เราเอาไปฝากแบงก์โง่ๆเนี่ยได้สลึงนึงเนี่ยได้ห้าสิบตังค์เนี่ย เอาไปซื้อหุ้นตัวเองดีกว่าเพราะในมุมมองของผู้บริหารเรามองว่าเฮ้ยหุ้นเรามันต้องราคาสิบบาทนะไม่ใช่สามบาทแบบเนี้ย นักลงทุนไม่เข้าใจนักลงทุนกลัวไปเองเนี่ยเป็นโอกาสนะครับถ้ามันเกิดเหตุการณ์ในลักษณะนี้นะครับบริษัทจดทะเบียนก็จะเอาไอ้สภาพคล่องที่เหลือเฟือแบบเนี้ยเขาเรียกว่าสภาพคล่องส่วนเกินนะครับที่เอาไปฝากธนาคารถูกๆเนี่ยจะเอาเงินเหล่านี้นะครับไปซื้อหุ้นในกระดานออกมานะครับคราวนี้มันจะเกิดภาพยังไงเพื่อนๆลองดูพร้อมๆกันนะ ถ้าเกิดผู้บริหารตัดสินใจนะครับเอาเงินนะครับไปซื้อหุ้นคืนออกมานะครับลองดู balance sheet นะสิ่งที่จะเปลี่ยนไปคือ ปึ๊บ เงินสดจะหายไปจากบริษัทเพราะเอาเงินก้อนนี้ไปจ่ายซื้อหุ้นจากนักลงทุนออกจากกระดานเพราะฉะนั้นจำนวนหุ้นในกระดานมันก็จะลดลง อ่าเห็นไหม กลับไปดู balance sheet ทีนะสินทรัพย์นะครับก้อนสีม่วงนะครับมันเล็กลงเพราะว่าเราเอาเงินก้อนนี้ออกไปจากบริษัทเอาออกไปทำอะไรเอาออกไปซื้อหุ้นออกจากกระดานจากผู้ถือหุ้นรายย่อยนะครับเพราะฉะนั้นจะเห็นว่านะครับก้อนสีม่วงเล็กลง ก้อนสีเขียวก็เล็กลง แล้วมันเกิดอะไรขึ้นต่อมาดูนะ ปั๊บ อ่าเห็นไหม ก้อนที่มีขนาดเท่าเดิมคืออะไรครับคือก้อนหนี้สินหนี้สินเท่าเดิมแต่สิ่งที่เล็กลงคือก้อนสีม่วงก็คือสินทรัพย์เพราะเอาเงินไปซื้อหุ้น ส่วนก้อนที่เล็กลงด้านขวามือก็คือก้อนสีเขียวเพราะเราเอาเงินไปซื้อหุ้นออกไปจากกระดานนะครับเพราะงั้นนี่คือกระบวนการของการซื้อหุ้นคืนสิ่งที่เราจะเกิดขึ้นก็คือสินทรัพย์ของบริษัทจะเล็กลงเพราะเอาเงินออกไป ในขณะที่จำนวนหุ้น มันก็จะน้อยลงเพราะเราเอาเงินก้อนเนี้ย เอาไปซื้อหุ้นออกมาจากผู้ถือหุ้นรายย่อยมันก็เปรียบเสมือนว่าจำนวนหุ้นมันลดลงนั่นเองเพราะงั้นก้อนสีเขียวก็เลยเป็นภาพที่ เล็กลงเอานะครับคราวนี้มาไปกันต่อนะครับหลังจากนะครับก้อนสินทรัพย์เราเล็กลงนะครับก้อนของทุนเราก็เล็กลงนะครับคราวนี้ในแง่ผู้ถือหุ้นเราจะได้ประโยชน์อะไรบ้างนะครับอันที่หนึ่งที่เราจะได้ประโยชน์ก็คือตัวอย่างง่ายๆสมมุติว่าบริษัทมีกำไรหนึ่งร้อยบาทนะครับแล้วเดิมทีเรามีหุ้นอยู่ทั้งหมดหนึ่งร้อยหุ้นเพราะฉะนั้นกำไรต่อหุ้นก็คือหนึ่งบาทต่อหุ้นใช่ไหมคราวนี้สมมุติว่านะครับเราเอาเงินนะครับ ของบริษัทเนี่ยไปซื้อหุ้นออกมานะครับจำนวนหุ้นมันลดลงใช่ไหมก้อนสีเขียวมันเล็กมันเล็กลง สมมุติว่า กำไรเท่าเดิมหนึ่งร้อยบาท แต่ว่าไอ้ก้อนสีเขียวมันเล็กลง สมมุติว่ามันเหลือเก้าสิบบาทนะครับเพราะงั้นแปลว่าอะไรครับ กำไรต่อหุ้นนะครับก็คือหนึ่งร้อยหารด้วยเก้าสิบเห็นไหมอุ้ยหัวบังอ่าแปลว่าอะไรแปลว่าตัวฐานอ่ะมันเล็กลงนะครับหนึ่งร้อยหารเก้าสิบได้เท่ากับ หนึ่งจุดหนึ่งหนึ่ง ไงนะครับเห็นไหมครับว่าตัวของกำไรต่อหุ้นอ่ะมันเพิ่มขึ้นเลยจากหนึ่งบาทกลายมาเป็นหนึ่งบาทสิบเอ็ดสตางค์นะครับเพราะฉะนั้นนะครับข้อดีที่หนึ่งนะครับของการซื้อหุ้นคืนคือกำไรต่อหุ้น อี พี เอส มันเพิ่มขึ้นเพราะฉะนั้นผู้ถือหุ้นเราได้ประโยชน์ใช่ไหมคนที่อยู่กับอยู่กับที่ไม่ได้ไม่ได้เอาหุ้นไปขายก็มีความสุขไงเพราะว่ามีคนมาหารน้อยลงกำไรต่อหุ้นมันก็เพิ่มขึ้น คราวนี้นะครับประโยชน์ข้อที่สองง่ายมากเลยนะครับพอกำไรต่อหุ้นนะครับคือ อี พี เอส เนี่ยนะครับ มันเพิ่มมากขึ้นนะครับเวลาบริษัทจ่ายปันผลใช่ไหมครับเขาก็จ่ายจาก อี พี เอส นี่แหละถ้า อี พี เอส มันเพิ่มขึ้นนะครับแปลว่าอะไรครับ Dividend per share มันก็เพิ่มขึ้นด้วยนะครับเพราะฉะนั้นประโยชน์ข้อที่สองนะครับของการซื้อหุ้นคืนก็คือผู้ถือหุ้นนะครับที่ไม่ได้เอาหุ้นออกมาขายคือกอดหุ้นไว้เฉยๆเนี่ยนะครับหนึ่งคือได้กำไรต่อหุ้นเพิ่มขึ้นสองคือเงินปันผลต่อหุ้นก็เพิ่มขึ้นด้วยเพราะตัวหารมันลดลงนั่นเองนะครับ คราวนี้มาประเด็นที่สามนะครับคือสังเกตดูประเด็นข้อหนึ่งกับข้อสองนะนะครับมันเป็นประเด็นที่พอที่จะจับต้องได้คือในแง่ของเม็ดเงินจริงๆเรื่องของเงินปันผลนะครับคราวนี้ประโยชน์ในข้อสามอ่ะคือเรื่องของอ่าอัตราส่วนทางด้านการเงินนะครับเพื่อนๆจำได้ไหมนะครับการทำซื้อหุ้นคืนนะครับสิ่งที่เราได้คือแม้ว่าสินทรัพย์มันจะลดลงใช่ไหมครับแต่ส่วนของทุนมันก็ลดลงด้วยนะครับแล้วอัตราส่วนทางการเงินอันนึงที่เรียกว่าใช้ในการแสดงความสามารถในการทำกำไรก็คือเขาเรียกว่า อาร์ โอ อี นะครับคือ Return ก็คือกำไรนะครับ on equity ก็คือส่วนของทุนนั่นเองนะครับเพราะงั้นพอทุนมันเล็กลงนะครับ อาร์ โอ อี ก็คือกำไรนะครับหารด้วยทุน มันก็เป็นไงครับตัวหารมันเล็กลงใช่ไหม อาร์ โอ อี ก็ เพิ่มขึ้นนั่นเองเพราะฉะนั้นนะครับพอก้อนของทุนมันเล็กลงนะครับพอเวลาเราเอามาคำนวณตัวของ อาร์ โอ อี ก็คือกำไรส่วนของทุนน่ะ อาร์ โอ อี มันก็เลยดูดีขึ้นนะครับซึ่งนักลงทุนสถาบันนักลงทุนต่างชาติอ่ะเขาชอบนะคือบริษัทไหนที่มี อาร์ โอ อี สูงๆอ่ะแสดงว่าผู้ถือหุ้นอ่ะได้เปรียบนะครับคือใช้ทุนนิดเดียวแต่ได้ผลตอบแทนเยอะนะครับอันนี้ก็ดีนะครับในแง่ของมุมมองของนักลงทุนต่อความสามารถในการทำกำไรของบริษัทนะครับส่วนผลประโยชน์ที่สี่นะครับก็อาจจะเป็นนามธรรมนิดนึงนะครับคืออย่างน้อยเนี่ยมันก็ให้ก็เรียกว่า เซนติเมนต์ ที่ดีกับนักลงทุนข้างนอกนะคืออย่างเช่นว่าสมมุติว่าผู้บริหารนะอย่างที่บอกว่ามองหุ้นตัวเองอ่ะสิบบาทนะครับแต่ว่าราคาหุ้นในกระดานอ่ะมันลงมาเหลือสามบาทนะครับคราวนี้พอผู้บริหารบอกว่าเอ้ย หุ้นหุ้นเราถูกเกินไปแล้วเอาเงินมาซื้อหุ้นคืนดีกว่านะครับมันก็เป็นการส่งสัญญาณให้กับนักลงทุนข้างนอกว่าเฮ้ยโอ้โหผู้บริหารบริษัทเนี้ยเขากล้าซื้อหุ้นตัวเองว่ะเพราะเขามองว่าหุ้นตัวเองแม่งถูกไปนะครับอันเนี้ยมันก็จะเป็นเซนติเมนต์ที่ดีกับตัวหุ้นคือเมื่อไหร่ที่เวลามีการประกาศซื้อหุ้นคืนเพื่อนๆสังเกตดูนะราคาหุ้นอ่ะมันมักจะดีดขึ้นเสมอเลย เพราะมันเป็นการส่งสัญญาณโดยเจ้าของโดยผู้บริหารว่าราคาหุ้นของบริษัทฉันอ่ะมันถูกเกินไปนะนะครับอันนี้ก็เป็นจิตวิทยาเชิงบวกสำหรับประเด็นของการซื้อหุ้นคืนนะครับ เอาละครับเพื่อนๆจะเห็นว่านะครับประโยชน์ของการซื้อหุ้นคืนนะครับคือมันจะทำให้กำไรต่อหุ้นเพิ่มขึ้นนะครับจะทำให้เงินปันผลต่อหุ้นเพิ่มขึ้นนะครับอันนี้ก็พอที่จะจับต้องได้นะครับอีกประเด็นหนึ่งนะครับแม้ว่าจะจับต้องไม่ได้นะแต่อย่างน้อยมันก็ได้มุมมองที่ดีของนักลงทุนต่อบริษัทนะคือตัวของ อาร์ โอ อี นะครับผลตอบแทนต่อส่วนของทุนนะครับ Return on Equity เนี่ยมันก็เพิ่มขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นมุมมองของนักลงทุนต่อบริษัทเนี้ยก็จะดูดีขึ้นเป็นบริษัทที่ให้ อาร์ โอ อี สูงนะครับ ส่วนอันที่สี่นะครับก็เป็นการส่งสัญญาณให้กับตลาดว่าผู้บริหารเองเจ้าของเองน่ะเขามองว่าหุ้นของเขาในกระดานเนี่ยราคาถูกเกินไปแล้วนะครับก็เป็นการส่งสัญญาณให้กับนักลงทุนนักเก็งกำไรว่าเฮ้ยตอนนี้ราคาหุ้นอ่ะมัน under value นะก็จะเกิดการเก็งกำไรในระยะสั้นสำหรับหุ้นที่มีการประกาศในการซื้อหุ้นคืนนะครับ สำหรับการซื้อหุ้นคืนนะครับมีทั้งหมดสองวิธีด้วยกันนะครับ โดยทั้งสองวิธีนะครับจะมีความแตกต่างกันนะครับในแง่ของวิธีการแล้วก็เรื่องของราคานะครับโดยวิธีแรกนะครับอ่าก็คือการซื้อในตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยพูดง่ายๆนะครับก็คือซื้อในกระดานนั่นเองนะครับ ส่วนอันที่สองนะครับก็คือการเสนอซื้อนะครับจากผู้ถือหุ้นเป็นการทั่วไปนะครับก็พูดง่ายๆว่าเป็นการตั้งโต๊ะซื้อนั่นเองนะครับวิธีที่สองนะครับภาษาอังกฤษเขาเรียกว่า general offer นะครับก็คือตัว G general offer ก็คือ O นะครับเรียกกันสั้นๆว่า จี โอ นะครับ นอกจากวิธีการที่จะแตกต่างไม่เหมือนกันแล้วนะครับอีกอันนึงที่แตกต่างกันก็คือเรื่องของราคานะครับราคารับซื้อนะครับที่ซื้อในกระดานนะครับมันจะไม่แน่นอนนะมันจะแปรผันไปกับตัวของราคาเฉลี่ยของหุ้นตัวนั้นนะครับบวกไม่เกินกี่เปอร์เซ็นต์นะครับเพราะงั้นราคาซื้อหุ้นนะครับคืนในกระดานน่ะมันก็เลยไม่มีความแน่นอนนะครับในเคสนี้นะครับแต่ว่าในเคสของ จี โอ นะครับมันจะมีการระบุราคาชัดเจนเลยว่าเราจะตั้งโต๊ะซื้อที่ราคาเท่าไหร่นะครับ โดยอีกเงื่อนไขหนึ่งนะครับของการซื้อหุ้นคืนในกระดานก็คือไม่สามารถซื้อเกินได้กว่า สิบเปอร์เซ็นต์ ของหุ้นทั้งหมดนะครับในขณะที่การซื้อแบบ จี โอ เนี่ยนะครับจะซื้อเท่าไหร่ก็ได้น้อยกว่า สิบเปอร์เซ็นต์ ก็ได้หรือมากกว่า สิบเปอร์เซ็นต์ ก็ได้นะครับ และนี่ก็คือตัวอย่างนะครับที่ผมไปเอามานะครับจากตลาดหลักทรัพย์นะครับ ด้านบนนะครับก็คือการซื้อหุ้นคืนนะครับผ่านตลาดหลักทรัพย์นะครับ สังเกตดูนะครับเวลาเขาแจ้งเนี่ยเขาก็จะกำหนดนะครับจำนวนหุ้นที่อยากจะซื้อนะครับคือ สองร้อย ล้านหุ้นนะครับเห็นไหมครับเปอร์เซ็นต์ของจำนวนหุ้นที่จะซื้อนะครับไม่เกิน สิบเปอร์เซ็นต์ เห็นไหมก็คืออยู่ที่ เก้าจุดสามเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วเขาก็จะมีการบอกด้วยว่าวงเงินการซื้อคืนเนี่ยนะกี่ ล้านบาทนะครับอย่างในเคสนี้ก็บอกว่าซื้อคืนประมาณสัก สามพัน ล้านบาทนะครับแล้วก็อีกอันนึงที่ต้องทราบนะครับวิธีการซื้อหุ้นคืนนะครับจากกระดานนะครับจะใช้เวลานะครับไม่เกินนะครับหกเดือนนะครับสังเกตดูอย่างในเคสนี้นะครับสิบสอง กุมภาพันธ์จนถึงวันที่ สิบเอ็ด สิงหานะครับก็จะเป็นการสิ้นสุดการซื้อคืนหุ้นนะครับ ส่วนในการซื้อคืนแบบ General Offer นะครับหรือว่า จี โอ นะครับสิ่งที่ต่างกันอันที่หนึ่งก็คือนะครับจะมีราคาซื้อชัดเจนนะครับจะตั้งโต๊ะซื้อที่ราคา ห้าบาทห้าสิบ นะครับอันที่หนึ่งนะครับอันที่สองก็คือระยะเวลาการซื้อคืนนะครับแบบซื้อบนกระดานใช่ไหมครับหกเดือนนะครับแต่ว่าถ้าเป็นแบบ จี โอ เนี่ยนะครับเวลาตั้งโต๊ะซื้อเนี่ยจะใช้เวลาไม่เกินยี่สิบวันนะครับอยู่ระหว่างสิบถึงยี่สิบวันทำการนั่นเองนะครับมากกว่านี้ไม่ได้นะครับ ส่วนที่เหลือก็จะคล้ายๆกันนะครับก็จะมีจำนวนหุ้นที่อยากจะซื้อนะครับแล้วก็วงเงินที่ซื้อนะครับว่าอย่างเคสเนี้ยนะครับก็จะซื้อทั้งหมดห้าร้อยสิบเจ็ดล้านบาทนะครับซึ่งนะครับความชัดเจนเนี่ยนะฮะมันจะค่อนข้างเป๊ะคือจำนวนที่ซื้อคือเก้าสิบสี่ล้านนะครับราคาซื้อคือ ห้าบาทห้าสิบ จับคูณกันก็ได้ห้าร้อยสิบเจ็ดล้านพอดิบพอดีเลยคราวนี้นะครับอีกประเด็นหนึ่งที่อยากจะพูดถึงนะครับก็คือราคานะครับในการซื้อหุ้นคืนแบบบนกระดานนะครับส่วนใหญ่นะครับเขาจะกำหนดไว้ว่านะครับราคาซื้อนะครับจะไม่ต่ำกว่านะครับราคาเฉลี่ยห้าวันนะครับแล้วบวกไปอีกประมาณ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับคืออ่าที่เขาต้องกำหนดอย่างเงี้ยนะครับเพื่อเป็นการป้องกันการไล่ราคาไงนะครับคือถ้าเกิดว่าราคาเฉลี่ยห้าวันนะครับออยู่ที่สิบบาทนะครับบวกไปอีก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับมันก็คือ สิบเอ็ดบาทห้าสิบ นะครับเพราะงั้นราคาที่ทางบริษัทสั่งให้โบรกเกอร์เนี่ยเก็บหุ้นให้เนี่ยมันก็จะไม่เกิน สิบเอ็ดบาทห้าสิบ นะครับถ้าเกิดว่าเกินไปกว่านั้นอ่ะเขาก็จะไม่ซื้อนะครับอันนี้เป็นการกำหนดไว้เพื่อป้องกันการไล่ราคาของบริษัทเองนะครับดังนั้นนะครับบนราคาซื้อที่มันไม่แน่นอนมันไปอิงกับราคาเฉลี่ยบวกไม่เกิน สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมันเลยทำให้ในบางครั้งนะครับบริษัทที่ประกาศโครงการซื้อหุ้นคืนที่ใช้ลักษณะของการซื้อหุ้นผ่านตลาดหลักทรัพย์ จึงไม่สามารถเก็บหุ้นได้ตามที่ต้องการ อย่างบางเคสบอกว่าอยากจะเก็บหุ้นสักอ่าสองร้อยล้านหุ้นนะครับ แต่พอเอาเข้าจริงๆ พอประกาศปุ๊บ ชาวบ้านก็มาไล่หุ้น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 ตลอดเวลานะครับ ก็เลยทำให้บริษัทไม่สามารถเก็บหุ้นได้อย่างที่ตัวเองต้องการนะครับ ในขณะที่นะครับ การซื้อหุ้นคืนที่เป็นแบบตั้งโต๊ะซื้อนะครับ หรือที่เรียกว่า จี โอ นะครับ ซื้อหุ้นคืนจากผู้ถือหุ้นเป็นการทั่วไปน่ะ ส่วนใหญ่น่ะนะครับ มักจะซื้อหุ้นได้ครบตามที่ตัวเองมุ่งหวังนะครับ ถ้าหากว่าราคาที่เสนอซื้อมันสูงกว่าในกระดานน่ะ ส่วนใหญ่มักจะขายได้หมดนะครับ อ่า อย่างในเคสนี้นะครับ อ่า ราคาเสนอซื้อเนี่ยตั้งโต๊ะอยู่ที่ ห้าบาทห้าสิบ นะครับ แล้วก็จะเริ่มเก็บหุ้นตั้งโต๊ะซื้อตั้งแต่วันที่ ยี่สิบ เมษายนจนถึง แปด พฤษภานะครับ ซึ่งตอนนี้หุ้นตัวนี้ราคาในกระดาน อ่า ถ้าจะไม่ผิดอยู่ประมาณสัก สี่ บาทกว่าๆเกือบ ห้า บาทนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ ช่วงวันที่ ยี่สิบ เมษายนนะ ใครที่สนใจที่จะเอาหุ้นที่ตัวเองถือไปขายในราคา ห้าบาทห้าสิบ ก็สามารถติดต่อนะครับ ผ่านไปที่บริษัทได้นะครับ พอช่วงเวลาวันที่ ยี่สิบ เขาก็จะมีหนังสือเวียนแจ้งไปยังผู้ถือหุ้นนะครับ ซึ่งถ้าเกิดว่านะครับ อย่างในเคสนี้นะ เขาจะซื้อหุ้นทั้งหมด เก้าสิบสี่ ล้านหุ้น แต่ว่าสมมุติว่ามีคนอ่ะ อ่ะ ไปเสนอขายถึง สองร้อย ล้านหุ้นนะครับ ถามว่าแล้วใครจะได้ขายบ้างนะครับ คำตอบก็คือว่าเขาจะเกลี่ยให้ทุกๆคนนะครับ ไม่ได้ว่าใครมาก่อนมาหลังนะ เขาถือเสียว่าช่วงวันที่ ยี่สิบ เมษายนจนถึงวันที่ แปด พฤษภาคม ใครก็ตามที่มายื่นคำเสนอซื้อ ก็จะได้ขายหมดนะครับ ใน ในราคา ห้าบาทห้าสิบ อยู่ที่ว่านะครับจะได้ขายมากหรือขายน้อยแค่นั้นเอง ถ้าเกิดว่ามีคนเอาหุ้นมาเสนอขายเยอะนะครับ มันก็เกลี่ยๆกันไป อาจจะไม่ได้ขายตามจำนวนที่ตัวเองมุ่งหวังนะครับ ก็เรียกว่าแบ่งๆกันไปถือว่าเสมอภาคนะครับ คราวนี้นะครับ มาประเด็นที่เราพูดกันนะครับ คือนะครับ แม้ว่านะตลาดหลักทรัพย์นะเขาจะเปิดโอกาสนะครับ ให้กับบริษัทที่เข้าเกณฑ์นะ สามารถประกาศซื้อหุ้นคืนได้นะครับ ตามอิสระเลย ถ้าอยู่ในเงื่อนไขนะ แต่ว่าในมุมมองของการลงทุนแล้วนะครับ ผมมองว่า อ่าไม่ทุกบริษัทอ่ะที่ควรจะต้องมีการซื้อหุ้นคืนนะครับ คือถ้าบริษัทไหนนะอยู่ในช่วงของการเติบโตนะครับ คือธุรกิจกำลังขยายยอดขายกำลังมานะครับกำลังจะต้องมีการลงทุนเครื่องจักรเพื่อเพิ่มยอดขายต่างๆนะถ้าบริษัทอยู่ใน stage นี้นะ คุณเก็บเงินไว้เถอะนะครับ เอาเงินนี้นะครับไปลงทุนเครื่องจักรนะครับ ไปหาตลาดอะไรใหม่ๆนะครับ เพื่อให้การเติบโตนะแทนที่มันมันจะเริ่มเริ่มเริ่มอิ่มตัว ให้มันโตไปไกลๆ มันจะดีกว่านะครับ เพราะฉะนั้นบริษัทที่อยู่ใน stage ของการเติบโตน่ะผมแนะนำว่าไม่ควรจะเห็นการซื้อหุ้นคืนนะ ควรจะเก็บเงินเอาไว้ดีๆ แล้วเอาเงินน่ะไปสร้างการเติบโตให้มันดีกว่าเดิมจะดีกว่านะครับ เรามาดูอีกเคสหนึ่งนะครับ ถ้าเกิดว่าเป็นบริษัทที่เติบโตมาเต็มที่แล้วนะครับ ที่เขาเรียกว่า mature stage นะครับ คือโตจนไม่รู้จะโตไงละนะครับ อิ่มเอมหมดละนะครับ คราวนี้ถ้ามันเป็นจังหวะที่ราคาหุ้นในกระดานอ่ะ มันปรับตัวลงจนราคามันดึงดูดใจน่าซื้อมากนะครับ คราวนี้ถามว่าบริษัทถ้ามีสภาพคล่องเหลือน่ะ ควรจะซื้อหุ้นตัวเองไหมนะครับ อันเนี้ยมองได้สองมุมนะครับ คือถ้าเกิดเขามองว่า เฮ้ย ถ้าเราเอาเงินก้อนเนี้ยไปปรับปรุงการผลิต ให้มันสามารถผลิตของได้มากขึ้น ได้ดีขึ้น ได้มีประสิทธิภาพที่ดีกว่าการซื้อหุ้นคืนนะครับ ถ้าเป็นเคสแบบเนี้ย ก็ไม่ควรซื้อนะ ถ้าคุณมองเห็นโอกาสในการปรับปรุงการผลิต ก็ควรจะเก็บเงินไว้ แล้วเอาไปสร้างการเติบโตช็อตที่สอง แต่นะครับ ถ้าเกิดเป็นมุมว่า ก็ไม่รู้จะปรับการผลิตยังไงแล้วว่าปรับไปมันก็ไม่โตไปกว่านี้ละ เพราะตลาดของฉันน่ะมันเต็มละ มันอิ่มละ คู่แข่งเยอะมากเลย ไม่รู้ว่าเอาเงินพันล้านไปลงทุนซื้อนะฮะ เครื่องจักรก็ไม่แน่ใจว่ายอดขายมันจะเพิ่มหรือเปล่านะครับ ถ้าเป็นเคสแบบนี้นะครับ ก็เอาเงินไปซื้อหุ้นคืนเถอะนะครับ ก็น่าจะมีประโยชน์มากกว่านะครับ แต่นะครับก็ต้องย้ำนะว่าราคาหุ้นมันต้องเซ็กซี่จริงๆ ถ้าราคาหุ้นมันต่ำมากๆนะครับ ก็ซื้อหุ้นคืนได้ไม่ว่ากันนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับสำหรับการลงทุนระยะยาวนะครับ การที่บริษัทเนี่ยจะซื้อหรือไม่ซื้อหุ้นคืนนะครับ ผมว่าไอเดียสำคัญคือให้มองนะครับ ภาพระยะยาวเป็นสำคัญ ถ้าบริษัทมองว่าตัวเองเนี่ยมีโอกาสที่จะทำให้ ตัวเองดีขึ้น เก่งขึ้น ขายได้มากขึ้น เติบโตได้มากขึ้น ตลาดใหญ่ขึ้นนะ ผมว่าถ้าเป็นเคสแบบนี้นะ สำหรับนักลงทุนระยะยาวนะ เราสนับสนุนให้บริษัทเนี่ยเก็บเงินไว้ดีกว่านะครับ แล้วเอาเงินเนี่ยไปพัฒนานะครับ ธุรกิจของตัวเองให้มันยิ่งใหญ่ขึ้นนะครับ นี่คือการมองแบบระยะยาวนะ ว่าเราจะอยู่กินกับไอ้บริษัทแบบเนี้ยไปนานๆนะครับ แต่นะครับ ถ้าเป็นมุมของนักลงทุนระยะสั้นนะครับ แล้วมองว่าเฮ้ย โหราคาหุ้นของตัวเองเนี่ยมันมันต่ำเตี้ยเกินไปละนะครับ มัน under value นะครับ แล้วมองว่า เอ่อไม่สามารถเอาเงินไปขยายธุรกิจอะไรได้แล้ว จนปัญญาละนะครับ ก็ถ้ามันคิดอะไรไม่ออกนะ ก็เอาเงินน่ะไปซื้อหุ้นตัวเองก็ได้เหมือนกันนะครับ ก็อย่างน้อยก็ทำให้เป็นการส่งสัญญาณให้กับนักลงทุนทั่วไปว่า เฮ้ย หุ้นฉันอ่ะมัน under value ละ มันถูกเกินไปละ อย่างน้อยน่ะก็ทำให้ในระยะสั้นน่ะราคาหุ้นมันดีดขึ้นมาได้นะครับ เพราะฉะนั้นนะครับกล่าวโดยสรุปเลยนะครับว่ามุมมองของผู้บริหารนะครับต่อการเอาเงินนะครับจะเอาไปใช้ซื้อหุ้นคืนหรือเปล่าทำ Treasury Stock หรือเปล่านะครับหรือจะเก็บเงินไว้เอาไปขยายธุรกิจหรือเปล่าเนี่ยนะครับอันเนี้ยมันแล้วแต่มุมมองของผู้บริหารเลยนะครับแต่ว่ามันจะสอดคล้องนะครับกับสิ่งที่นักลงทุนคิดหรือเปล่าเนี่ยอันเนี้ยมันเป็นอีกเรื่องหนึ่งนะครับคือบางสิ่งน่ะสิ่งที่ผู้บริหารทำน่ะมันอาจจะถูกใจสำหรับนักลงทุนระยะยาวนะครับคนที่มองไกลๆอาจจะบอกว่าเฮ้ยเก็บเงินไว้เถอะนะครับเอาไปโตยาวๆเอาไปทำให้เรามันเติบโตขึ้นยาวๆจะดีกว่านะครับอันนี้ก็อาจจะแมทกับนักลงทุนระยะยาวนะครับแต่ถ้าเกิดเป็นคนนักลงทุนระยะสั้นก็อาจจะบอกว่าเฮ้ยราคาหุ้นมันถูกไปแล้วนะครับการที่เอาเงินเนี่ยไปซื้อหุ้นคืนอย่างน้อยมันก็เป็นการตอบแทนให้กับผู้ถือหุ้นซึ่งมันก็แฟร์สำหรับผู้ถือหุ้นทุกคน เพราะฉะนั้นนะครับบทสรุปของมุมมองผู้บริหารต่อแนวนโยบายในการซื้อหุ้นคืนนะครับคงจะต้องบอกว่าไม่มีถูกแล้วก็ไม่มีผิดนะครับอาจจะมีเพียงแค่ว่าตรงใจเราหรือเปล่าหรือไม่ตรงแค่นั้นเองนะครับเพราะว่าไม่ว่าผู้บริหารนะครับจะเก็บเงินเอาไว้ขยายธุรกิจนะครับหรือว่าจะเอาสภาพคล่องส่วนเกินนะครับไปซื้อหุ้นคืนเพื่อเพิ่ม อาร์ โอ อี เพิ่ม Dividend ก็แล้วแต่นะครับทั้งหมดแล้วนะครับก็ล้วนแล้วแต่ให้คุณประโยชน์เพียงแต่ว่านะครับคุณประโยชน์เหล่านั้นอ่ะมันจะตรงใจตรงกับระยะเวลาการลงทุนของเราหรือเปล่านะครับถ้าเราลงทุนยาวๆเราคงชอบให้เก็บเงินไว้เอาไปขยายธุรกิจแต่ถ้าเราลงทุนสั้นๆเราก็คงชอบเหมือนกันให้เอาสภาพคล่องส่วนเกินมาซื้อหุ้นนะครับเพราะฉะนั้นมันก็แล้วแต่ว่าเราเนี่ยนะครับเป็นนักลงทุนประเภทไหนและสิ่งที่ผู้บริหาร action อ่ะมันตรงกับใจเราหรือเปล่านะครับแต่ขอเพียงอย่างเดียวนะครับขอให้เลือกทำนะครับการซื้อหุ้นคืนในจังหวะที่เหมาะสมกับสถานะของธุรกิจถ้าธุรกิจอยู่ในจังหวะที่มันกำลังโตจริงๆมันกำลังเริ่มผลิดอกออกผลการโตเนี่ยการเก็บเงินไว้ผมว่ายังคงเป็นอะไรที่ดีที่สุดแต่เมื่อไรที่ธุรกิจมันเริ่มโตเต็มที่แล้วนะครับอันเนี้ยก็เป็นทางเลือกของผู้บริหารแล้วล่ะว่าวิธีการไหนจะเหมาะสมที่สุดเพราะไม่มีใครรู้จักบริษัทได้ดีเท่ากับผู้บริหารนะครับสุดท้ายนะครับก่อนจะจากลากันนะครับตลาดหลักทรัพย์ก็ได้กำหนดเกณฑ์ไว้ว่าบริษัทไหนก็ตามนะครับที่มีการซื้อหุ้นนะครับคืนเข้ามาแล้วนะครับก็สามารถขายหุ้นคืนนะครับในกระดานได้เช่นกันนะครับเพียงแต่ว่าสามารถทำได้นะหลังจากผ่านระยะเวลาไปแล้วหกเดือนนะครับส่วนบริษัทไหนนะครับที่ผ่านไปแล้วยาวถึงสามปีนะยังไม่มีเวลาเอาหุ้นมาขายคืนนะครับสุดท้ายนะครับก็ต้องมีการลดจำนวนหุ้นเหล่านั้นแบบถาวรไปเลยนะครับเอาละครับตอนนี้เพื่อนๆก็คงจะเข้าใจในเรื่องของมุมมองเกี่ยวกับเรื่องของการซื้อหุ้นคืนเรียบร้อยแล้วนะครับก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆนะครับสามารถเอาไปคิดวิเคราะห์แล้วก็ตัดสินใจในการลงทุนได้ถ้าหากเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์แล้วก็กดติดตามรายการ Stock iO ด้วยนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ